สวัสดีครับ วันนี้เรามาเฉลยข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์สพฐ 2562 ครับ เป็นข้อสอบรอบแรกข้อที่ 20 นะครับ โจทย์นะครับ จากรูปกำหนดให้ ABCD เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส PQRS และแบ่งครึ่ง AB BC CD และก็ DA ตามลำดับนะครับ โดย M เนี่ยเป็นจุดภายในทำให้พื้นที่รูปสี่เหลี่ยม APMS BPMQ และ DRMS เป็น 3355 และ 24 ตารางหน่วยตามลำดับนะครับเราจึงสามารถวาดรูปได้ดังภาพซ้ายล่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาทบทวนก่อน สิ่งที่เราจะใช้ในข้อนี้เนี่ย สิ่งที่เรานำมาประยุกต์ใช้เนี่ยก็คือพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะครับที่ว่าเป็น1/2คูณฐานคูณสูงนะครับโดยพื้นที่ โดยฐานเนี่ยก็คือเป็น จากภาพด้านขวามือนี้นะครับ เป็น b นะแล้วก็สูงเนี่ยเป็น h นะครับโดยสูงเนี่ยเป็นการลากจากจุดยอดลงมาตั้งฉากกับฐาน ทีนี้จะสังเกตว่าไม่ว่าเราจะ ลากรูปสามเหลี่ยมยังไงก็ตามโดยที่ยังมีความยาวฐานเท่ากันนะครับ แล้วก็โดยที่มีความสูงเท่ากันครับไม่ว่าจะวาดยังไงก็ตามเราจะได้พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากันหมดเลยเพราะว่า รูปสามเหลี่ยมทั้ง3รูปนี้ไม่ว่าจะลากยังไงเนี่ย เรายังใช้ฐานเดียวกันก็คือ b นะครับ และสูงเดียวกัน นั่นก็คือเป็น h นะครับ ก็คือเป็น1/2คูณ b คูณ h นั่นเองนะครับ ทุกตัวเป็น h หมดเลยแล้วก็มีฐานเดียวกันก็คือจากจุดนี้นะครับไปจุดนี้เป็น b หมดเลยนะครับ ทีนี้ครับกลับมาที่โจทย์ครับ ผมลองลากจุดนี้นะครับจากจุด M ไป D จากจุด M ไปยังจุดแต่ละจุดยอดมุมของรูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ พอลากเสร็จปุ๊บ เราลองสังเกตรูป สามเหลี่ยม2คู่นะครับ ไอ้รูปสามเหลี่ยม คู่ล่างก่อนนะครับที่ฐาน DC ครับจะเห็นว่าพื้นที่ของรูป สามเหลี่ยม MDR และพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม MRC เนี่ยจะเท่ากันนะเพราะว่ามันใช้ฐานที่มีความยาวเดียวกันก็คือฐาน DR และฐาน RC และใช้สูงเดียวกันก็คือเป็นการลากจากจุด M ลงมาตั้งฉากที่ฐาน DR ขณะเดียวกันก็คือตั้งฉากที่ฐาน RC เช่นกันนะครับลองวาดออกมาเพื่อเห็นภาพมากขึ้น จะเห็นว่าพื้นที่ของรูป สามเหลี่ยม MDR เนี่ย ครับจะเท่ากับ1/2คูณฐานก็คือ DR คูณ h ขณะเดียวกันพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม MRC เนี่ยก็เท่ากับ1/2คูณ RC คูณฐานเนาะก็คือคูณแล้วก็คูณ h ครับ ทีนี้ตัว h เนี่ยเหมือนกันนะครับ dr กับ rc เนี่ยมีค่าเท่ากันนะครับ ดังนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม MDR และ MRC เนี่ยจะมีค่าเท่ากันครับ ดังนั้นจึงสมมติตัวแปรนะครับ พี่สมมติตัวแปร ให้ MRC เนี่ยมีพื้นที่เป็น A นะครับ จะได้ว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม MDR ก็จะเป็น A ด้วย มาต่อที่พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม MSDR รูปสี่เหลี่ยม MSDR ที่มีพื้นที่เป็น 24 นะครับ ดังนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม MSD เนี่ยก็จะมีค่าเป็น 24 ลบ A นั่นเอง ทำนองเดียวกัน พื้นที่รูปสามเหลี่ยม MAS และสามเหลี่ยม MSD จะมีค่าเท่ากันด้วย เพราะว่าความยาวฐานเท่ากันคือ AS SD นะครับ และมีการลากจากจุด M ลงไปตั้งฉาก ที่ฐาน คล้ายๆกันเลย ลากลงไปตั้งฉาก จะได้ว่ามีพื้นที่เท่ากัน จึงได้ว่า สามเหลี่ยม MSD และสามเหลี่ยม MAS จะมีค่าเป็น 24 ลบ A เท่ากัน ทีนี้ เราจึงได้ว่าสามเหลี่ยม MAP เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ 33 ลบ 24 ลบ A ก็จะมีค่าเท่ากับ m บวก a เท่ากับ a บวก 9 นั่นเองครับ เมื่อพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม PAM เนี่ยเท่ากับ a บวก 9 แล้ว จึงได้ว่าสามเหลี่ยม PBM จะมีค่าเท่ากับ a บวก 9 ด้วยครับ จึงไปต่อได้อีกว่า พื้นที่รูปสามเหลี่ยม BMQ จะมีค่าเท่ากับ 55 ลบ a บวก 9 ครับ นั่นก็คือเป็น 46 ลบ a ดังนั้น พื้นที่ของรูป สามเหลี่ยม QMC ก็จะมีค่าเท่ากับ 46 ลบ a ด้วย เพราะว่าใช้ฐานเดียวกัน ความยาวฐานเท่ากันก็คือ QC แล้วก็ QB และสูงเท่ากันก็คือเป็นการลากจากจุด M ลงไปตั้งฉาก กับฐาน BQ และฐาน QC ครับ ดังนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม MQC ก็จะมีค่าเท่า 46 ลบ a ด้วย จึงได้ว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม MQRC จะมีค่าเท่ากับ 46 นั่นเองครับ ดังนั้นเราจึงได้ว่า เราเขียนเป็นพื้นที่แล้วนะครับ พื้นที่ของรูป สี่เหลี่ยม MQRC คือ 46 พื้นที่ของรูป สี่เหลี่ยม PBMQ ที่โจทย์กำหนดให้ก็คือเป็น 55 ครับ ซ้ายบนเป็น 33 ซ้ายล่างเป็น 24 ครับ โจทย์ถามว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ABC D มีพื้นที่กี่ตารางหน่วยครับ เราจึงนำมาบวกกันทั้งหมด นั่นก็คือ 33 บวก 55 บวก 24 บวก 46 ครับ ซึ่งก็จะมีค่าเป็น 118 ตารางหน่วยนะครับ เป็นคำตอบนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ